สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็ จะมีดอกไม้นะคะมาฝากเพื่อนๆช่วงนี้นะคะก็มีเพื่อนๆสนใจดอกไม้เข้ามาเยอะเลยนะคะช่วงก่อนก็ดอกไม้ขาดไปเยอะนะคะตอนนี้มีความต้องการเยอะเราก็ได้ทำมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะมาเข้าดอกนะแต่ว่า เห็นเพื่อนๆสนใจดอกไม้เยอะก็เลยเอาดอกไม้มาให้ชมก่อนนะคะช่วงนี้เอาเป็นว่า ข้างหลังนี้ยังไม่ได้ใส่ถุงเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมลูกเดี๋ยวเอาโชว์ให้แม่หน่อยนะ เอาเริ่มจากหน้าวัวก่อนนะหน้าวัวก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวสามารถใส่ได้กับดอกสีเขียวได้นะคะเพื่อนๆแบบนี้แมทกันก็จะเป็นสีเขียวได้แล้วก็แมทกับสีขาวได้ เดี๋ยวก่อนนะนี่เลยแมทกับสีขาวก็ได้นะคะเพื่อนแมทได้ทุกสีเลยแมทกับสีม่วง แบบนี้ก็ได้นะคะเวลาเราไปจัดแมทกับสีชมพู นี่เลยสีชมพูก็แมทได้ข้างในนี้มันก็มีเขียวอยู่นะ แล้วก็แมทกับชมพูขาว ช่วงนี้ดอกสวยนะใครสนใจมีดอกใหม่ด้วยเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดู อย่างนี้ก็ได้นะค่ะ แมทกับสีฟ้าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะแต่มืดนิดนึงค่ะมีเขียวนะแล้วก็มีม่วงม่วงเหลืองแบบนี้นะมีเพื่อนๆถามถึงม่วงเขียวตอนนี้ม่วงเขียวยังไม่มีนะเป็นม่วงขาวไปก่อนม่วงขาวก็พอขาวปุ๊บก็ใส่ขาวเลยก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งทำนะคะเพิ่งฝึกทำทักถามเรามาก็เอาสีพื้นๆก็ขาวก็ใช้ได้นะคะขาวม่วงแบบนี้นะ นี่ก็ได้ใช้ได้คือเวลาไปจัดอะเวลาไปจัดเนาะเผื่อหลายคนบอกว่าให้แมทสีมาด้วยอย่างเงี้ย เราก็เลยนี่ม่วงเหลืองจะเข้ากันมากเลยเพราะว่าอันนี้ก็เกสรสีเหลืองแล้วตรงนี้ก็สีเหลืองจริงๆตรงเนี้ยเวลาเราคลี่ออกมาน่ะมันจะเห็นชัดนะเวลาที่อยู่ในถุงอ่ะมันเห็นไม่ชัดเวลาเราไปจัดนะคะทุกคนเราก็แบบคลี่ออกมาให้กว้างๆแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละเนี่ยแบบนี้ก็จะเป็นกระดาษสีม่วงเนี่ยมันมีกระดาษด้วยเนี่ยใช้กระดาษสีม่วงก็ได้ หรือกระดาษสีเขียวกระดาษสีเขียวก็ใช้ได้กับทุกสีนะตอนนี้เรามีกระดาษ อยู่ตรงเนี้ยมองยังไม่เห็นกระดาษตรงนี้นะสีกระดาษของเราก็มีโอ้ยพูดมั่วไปแล้วเนาะมีชมพูโอรสม่วงแล้วก็เขียวแล้วก็เขียวมิ้นท์นะนี่เขียวอ่อนเขียวมิ้นท์แล้วก็ ฟ้าอยู่ในนู่นฟ้าอยู่ใต้นู่นนิดนึง สีฟ้าด้วยนะแล้วก็ เมื่อกี้ถึงหน้าวัวสีม่วงใช่ไหมแล้วก็ต่อไปเป็นหน้าวัวสีเอ๊ะลูกไปเอาหน้าวัวสีชมพู กับสีอะไรที่อยู่ข้างบนมาให้แม่หน่อยไหม ใช่ มีข้างบนด้วย แล้วก็สีฟ้า
แบบ แบบเนี้ย
ใช่แบบเนี้ย แต่ว่าเป็นสีชมพู ที่เป็นฟ้าไม่เอามาก็ได้ แล้วก็หน้าวัวสีฟ้านะ สีฟ้าก็ใช้กับสีฟ้านี้ได้ อ่ะ นี่ฟ้า ฟ้า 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 ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นโทนเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ สมมุติชอบแบบเราอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นโทน โทนฟ้า เวลาที่เราใส่ไปให้เพื่อนๆ เราก็จะหอบให้มันหุบแบบนี้นะ มันจะได้ไม่กินพื้นที่เนาะ แล้วก็ดอกจะได้ไม่ยับด้วย แต่เวลาเพื่อนๆจัดอย่าลืมคลี่ออกนะ คลี่ออกสวยๆแบบนี้เลย ฟ้าฟ้าก็จะมีเดี๋ยวนะ ฟ้าฟ้าก็จะมีกระดาษสีฟ้านะ ฟ้า เสร็จแล้ว ฟ้าก็ฟ้าขาวได้ ฟ้าขาวก็สวย นี่นะ เอาดอกขี้ๆ ฟ้าขาวแบบนี้นะ อะไรคะ มาแล้วเหรอคะ ของมาส่งแล้ว มาเลย
หรือเปิดเอาให้ก็ได้
ก็สามารถเลือกแล้วก็แมทกันได้นะ จริงๆการใช้หน้าวัวสีเขียวก็ใช้ได้กับทุกสีเช่นกัน แล้วก็มีหน้าวัวสีชมพู เนี่ยเพิ่มนะ ชมพู ชมพูก็นี่ ชมพูขาว อันนี้เราจะไม่แนะนำวิธีจัดก็แล้วกันเนาะ ชมพูขาวแบบนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยว ชมพูขาวเนี่ยแบบนี้ก็รับกันอีกแบบนึง <laughs> มีคนโยนให้ แล้วก็อันนี้ขาวเขียว อันนี้ก็คลาสสิกนะ เป็นทูโทนแบบ สวยอีกแบบนึงแล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็แบบนี้ ไม่มืดนะ สีสวย เสร็จแล้ว ทีนี้จบไป แล้วก็มี ดอกนะ อันนี้จะเป็นดอกโบตันนะ ทุกคนสวยมากเนี่ย เวลาคลี่ออกนี่จะสวยมากเลย ด้านใน เราขี้เกียจเก็บนะ <laughs> ใครที่สนใจก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาให้ดูจะขี้ดูต่างหากนะ ว่ามันจะเยอะไป เอาสีนั้นให้แม่ลูก นี่ก็โบตันสวยแล้วก็หวานมากทุกคนนี่เลย สีสวยมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ใครรับแล้วก็แคปรูปเข้ามา อันนี้จะเป็นชบา นี่เลย ชบาสวยๆเลย อันนี้ชบา แล้วก็มีชบาเขียวแบบนี้ด้วย อุ้ยตายละจักรแล้โผล่
อันนี้ไม่ต้องหรอกนะ
แล้วก็มีชบานี่นะคะ ชบาแบบนี้ นี่เลย ใกล้ๆ
เดี๋ยว
แล้วก็มีอันนั้นออกมาด้วย
ไม่ได้
จ้ะ นี่ก็จะเป็นดอกพริกนะ แต่สวยนะ เนี่ย ก็จะเป็นกลีบแบบนี้ กลีบแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เขียว อันนี้เขียวนี้ก็สวย เขียวอ่อน เขียวอ่อนก็ใช้กับอันนี้ได้ แล้วก็เอาสีขาวล้วนมาลูก แล้วก็มีลิลลี่นะลิลลี่ขาวล้วน แบบนี้นะคะลิลลี่กลีบสวยนะได้พื้นที่ ลิลลี่นี่ก็จะได้พื้นที่กว้างนะขาวสวย แล้วก็ลิลลี่ที่เมื่อกี้นะที่ทวนอีกรอบนึง ลิลลี่ที่กองอยู่เดี๋ยวจะใส่ถุงนะใครรับก็ทักมาได้เลยนี่เลยชมพูขาว ม่วงเหลือง แล้วก็ขาวล้วน แล้วก็แม่ขี้อันไหนเมื่อกี้ แล้วก็ฟ้า ช่วงนี้เราลาพักผ่อนก็เลยเพิ่งกลับมานะบางคนก็ติดต่อแล้วก็อาจจะ ไม่ทันใจเท่าไหร่เนี่ยเนาะแล้วก็เขียวนะเขียวสวยมากเขียวเนี้ย เย็นตาสวยแบบสดชื่นอะแล้วก็ฟ้าพูดไปแล้วเนาะ ค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนแล้วส่วนกระดาษนะกระดาษเราก็มีนี่เลยม่วงโอรส แล้วก็ฟ้า ชมพู ม่วงโอรสฟ้าชมพูอันนี้ไม่เหมือนกันนี่ชมพูส่วนอันนี้โอรส แล้วก็โอ๊ยดอกไม้แม่จะพังไหม แล้วก็ลูกเอาเขียวมิ้นท์กับม่วงเอาเขียวมิ้นท์นะให้แม่หน่อย ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ เขียว เนี้ย <laughs> เนี่ย ใครรับสีไหนก็ อะไรนะ ติ๊กเข้ามานะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ที่อยู่บนบ้านอีกทีนึงนี่เลยค่ะ ก็ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะทักก่อนจองก่อนได้ก่อนเลยนะคะของเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อนโอนเงินก่อนแล้วก็อีก1วันเราส่งของให้นะคะ ราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะคะเพื่อนเนื่องจากว่าดอกไม้เนี่ยต้องใช้พื้นที่ ใครที่รับไปถ้าจะใส่แบบถุงแบบนั้นก็จะกินพื้นที่แจ้งเราได้แต่ว่ามันจะกินพื้นที่นะแล้วก็ใครที่จะใส่แบบเป็นดอกแบบนี้เราก็จะเรียงดอกให้นะคะดอกนะคะก็ถุงละ350บาทเท่ากันหมดเลยทุกแบบทุกสีนะคะ หลังจากนี้ไปก็อาจจะต้องขึ้นราคานะคะช่วงนี้มี ลวดนะคะขึ้นราคากระดาษสาขึ้นราคากระดาษพันก้านเองก็ขึ้นราคานะคะเพื่อนๆแรงงานก็ขึ้นราคาเนาะแล้วก็ หน้าวัว นะคะหน้าวัวของเรานะมี100ดอกเนาะแต่ว่า อันเนี้ยมี100ดอก100ก้านส่วนดอกนี่คือมี50ดอกนะแล้วก็ดอกมีแค่นี้เนาะแล้วก็จะมีดอกช่อดอกช่ออยู่ข้างบนบ้านดอกช่อถุงละ 450 นะคะ ช่อกระดาษสาแล้วก็ช่อคาร์เนชั่นที่เป็นกระดาษเหมือนกระดาษว่าวอ่ะ อันนั้นจะ 180 บาทนะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับดอกไม้ที่เรามีช่วงนี้นะคะ นี่เลย สีเหลืองนะคะ เหลืองม่วง เหลืองขาว แล้วก็ส้ม ขาว ชมพู แล้วก็ม่วง ม่วงขาวเนาะ แล้วก็เป็นลิลลี่นะคะ ลิลลี่สีขาว แล้วก็มีนี่เลยโบตันสวยมากนะ มีขอบด้วยชมพูขาว แล้วก็ชมพูเหลือง ขาว แล้วก็ชบา ชบาสวยมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นชบาขาว แล้วก็ชบาชมพู ชบาเขียวขาว แล้วก็มีชบาเขียวขาวเช่นกันนะ แล้วก็มีดอกช่อ ช่อเหลือง ช่อขาว ช่อโทนส้มเหลือง โทนฟ้า โทนม่วงขาว แบบนี้นะ แล้วก็มีชมพูนะ อันนี้ไว้บนบ้านก็จะรกๆนิดนึง ชมพูขาวเหลือง แล้วก็มีช่อ อันนี้แอบห่วงนิดนึง ช่อกระดาษสา มีแค่สองถุงนะตอนนี้ช่อกระดาษสา สวยมากค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ฟ้าขาว นี่เลย ค่ะ ใครสนใจก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาถามได้นะคะ ช่วงนี้ดอกไม้สวยมากค่ะ เนี่ย อย่างชบาเนี่ย ใหม่ๆอย่างเงี้ยคือสวยมาก สนใจก็สามารถแคปรูปมาสอบถามได้นะคะเพื่อนๆส่วนหน้าวัวนะคะ อันนี้เป็นชมพูขาว มีหนึ่งถุงนะ ใครรับ มีฟ้าขาว แล้วก็มีเขียวขาว เขียวขาวมีทั้งหมดสามถุงด้วยกัน สามห่อ รับแคปรูปมาได้นะคะ